สวัสดีนะครับเพื่อนๆ FC แทนคุณแผ่นดินไทยทุกท่านนะครับนำพาเพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมชมสวนของคุณพ่อสอนนะครับที่อำเภอเมืองจันทบุรี คุณพ่อครับ
ครับ
ลองบอกสิครับว่าตอนนี้สถานการณ์ในสวนของเราเนี่ยเราทำดอกมาเนี่ยอยู่ในระยะตรงไหนแล้วบ้าง
ก็ตอนนี้ดอกก็เป็นมะเขือพวงกลาง
มะเขือพวงกลางละ
ครับ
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 แล้วก็ยังเกิดมีปัญหาอยู่
ก็จะมีปัญหาอยู่ว่าต้องเอาดอกออกก็แต่งดอก
ครับ <laughs> มันเยอะไป
มันทุกต้นเลยครับ
<laughs> คือตอนนี้พ่อครับปัญหาที่ผมรับโทรศัพท์มาเดินทางจากสระแก้วเนี่ยมาถึงจันทบุรีเนี่ยผมรับสายตลอดเลยก็คือปัญหาส่วนใหญ่นะครับประมาณ 90% เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ ดอกเขาคนอื่นยังไม่มาเลยพ่อ
ครับ นี่มันขึ้นอยู่ก็ว่ายาพ่นเปิดตาดอกครับ
แล้วมีวินัยแล้วก็ใช้สารถูกไหมใช้ยาถูกช่วงจังหวะหรือเปล่า
ใช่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  ถูกจังหวะหรือเปล่าดินฟ้าอากาศเราก็ต้องดูด้วย
อ่าฮะครับ
ครับ
อ้าวแล้วเดี๋ยว
ดังนี้นี่
ครับ
ก็ วันนี้ก็วันที่
27
27 พฤศจิกายน
ครับ
นะที่อาจารย์มาถ่ายดูนี่นะ
ล่าสุดเลยครับเพื่อนๆ ครับ
เนี่ยดอกมาไปขนาดนี้แล้ว
อ่าฮะครับ
ก็
แล้ว
แทบทุกต้น ว่าแล้วนะครับ
และเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับที่ดอกยังไม่มาหรือกำลังทำดอกอยู่ตอนนี้ก็ หลังจากดูคลิปนี้แล้วจะได้แนวทางได้ความรู้เขาให้น้ำอย่างไงเขาให้ปุ๋ยทางใบเพื่อไปบำรุงดอกกระชากดอกนะฮะอย่างไรเดี๋ยววันนี้คุณพ่อจะบอกเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวตามไปดูส่วนอื่นบ้างครับเพื่อนๆครับ ครับไหน
ต้นนี้ก็ไรเนี่ย
โอ้ ตายละ
เบิ่งต้นน้อยๆนี่ต้นขี้ไล่ๆ
ดูสิ
หันขึ้นปลายว่าน้อยๆนั้นงาง
โอ้ยขนาดนั้นนะฮะครับพี่ครับในฐานะที่เป็นคนดูแลสวนเนี่ย มันเท่าที่ดูแลมาเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรบ้างครับ
ดอกดกครับ
ดอกดก
ดอกออกดก
เกินไป
ออกจนเหลือกินนะครับ แตงบ่หวาดบ่ไหวครับ
เมื่อย
ครับ ผมบ่ได้โม้แล้วครับเรียงกิ่งมาดูเลยครับสวนลุงสอน
<laughs> ครับ
เพราะว่า
อือ
อาจารย์เอายามาให้ฉีดกระทำตาของลุงสอนล่ะครับ
ครับ
ฉีดปุ๋ยทางใบฉีด
ออกทุกต้น
ทางดอกครับ
ทุกต้นไหม
ออกครับ
โอ้โห
บ่เสียมาดูเลยครับของลุงสอนเนี่ยออก
เนี่ยโอ้โหตั้งแต่โคนนะครับยันปลายยันปลายจริงๆนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวผมให้ดู
ครับ
โน่นเลยยันปลายนะ
ยอดบ่หวาดบ่ไหวเลย
ครับ เอ๊ะไม่รู้ว่าทางรากออกหรือเปล่าเดี๋ยวได้ขุดดูไปเนี่ย
ลำต้นก็ออกเขาจนตั้งแต่ดินขึ้นไป
ครับเนี่ยฮะออกเยอะจริงๆเลยฮะเพื่อนๆ เนี่ยยันปลาย ทุกกิ่งนี่ขนาดต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะเพื่อนๆนะ เนี่ยยันปลายเลยอ่ะ เนี่ยแล้วคนอื่นที่ยังมีปัญหาอยู่นะเดี๋ยวผมจะบอกในระหว่างกลางๆคลิปนะฮะเพื่อนๆครับว่าวิธีการแก้ไข อย่างไรบ้างนะครับเนี่ยฮะ ต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะเพื่อนๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นบ้าง สำหรับต้นนี้นะครับเพื่อนๆครับเป็นต้นที่ผมได้ทำการแต่งกิ่งเพื่อให้คุณพ่อได้ดูนำเป็นแบบอย่างต้นเดียวนะครับ เพื่อให้เกิดการโปร่งการโล่งเกิดการดูดใช้แสงได้อย่างสะดวกนะครับ ก็ปรากฏว่าอย่างนี้ฮะเพื่อนๆครับตอนนี้ดอกมาเรียบร้อยนะครับในปริมาณที่เราพึงพอใจนะครับต่อกิ่งนะเพราะว่าอย่างกิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็วางแผนเอาไว้ว่าจะเลี้ยงให้เลี้ยงลูกประมาณ3ลูก นะครับพอเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับ แต่สิ่งที่มันสร้างความภาคภูมิใจ ให้กับคุณพ่อรวมไปถึงผมด้วยเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะ คือต้นนี้จะทำการออกยอดใบอ่อนนะครับออกมานะครับ ในระหว่างที่ ดอกกำลังอยู่ในระยะมะเขือพวงกลาง นะครับซึ่งยังไม่ดอกยังไม่บานนะครับฉะนั้น จะไม่เกิดการแย่งธาตุอาหารกันแต่ประการใด แล้วพอเวลาดอกบานแล้วนะครับเข้าสู่ระยะหางแย้การขึ้นลูกอ่อนนั้นจะไม่มีผลกระทบใดๆเลย และยังสามารถรักษาสมดุลความสมบูรณ์ของยอดกิ่งใบ เอาไว้ได้ด้วยนี่คือข้อดีนะครับเพื่อนๆถ้าหากว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้ นำไปพัฒนาต่อยอดได้เลยนะครับและมันเป็นอย่างนี้อยู่ต้นเดียวเฉพาะต้นที่ผมเปิด ช่องทางแสงก็คือการตัดแต่งกิ่ง เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคุณพ่อนั่นเองนะครับเพื่อนๆฮะ
วันนี้วันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน
ครับ ครับพ่อ
68เนี่ย
ตอนที่เรามานี่เขาเพิ่งออกดอกเองเนาะพ่อเนาะวันนี้บอก
ตอนที่อาจารย์มาตอนนั้นดอกเป็นตาปูอยู่
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วฮะเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ
ดอกเป็นจะมีก็จะเป็นกำไรแล้ว
ครับ ผมเข้ามาใต้ต้นเนี่ยพ่อมันเหมือน ได้กลิ่นหอมของดอกแล้วนะพ่อเนี่ย
หอมแล้วครับหอมแล้ว
หอมหอมแล้ว <laughs> เร็วมากเลยนะพ่อนะ
ครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
ประมาณวันที่ 10 กว่าบาทนั่น
ครับครับพ่อ แล้วพ่อให้น้ำตอนนี้ให้น้ำยังไงครับพ่อ
ตอนนี้ก็ให้น้ำ2 หัว
ครับ กี่นาทีครับพ่อ
หัว 40 นาทีครับ
เว้นกี่วันครับ
เว้นวันเดียวครับ
โอเคเพื่อนๆเขาจะได้นำแนวทางของพ่อไปใช้บ้างนะครับ
ครับ
เอางี้ การให้ธาตุอาหารทางหลักๆเลยพ่อเริ่มให้เนี่ยพ่อเริ่มล้างดินไหม
ก็เราสังเกตต้นทุเรียนเราก่อนนี่ครับอาจารย์
ครับ
เราสังเกตต้นทุเรียนว่าเรามันยัง ไม่ใบยังไม่เขียวแก่จริงอะไรเนี่ย
ครับ
เราก็พ่นเคลียร์ลงไปครับ
อ่า
ซุปเปอร์เคลียร์ลงไปที่โคนให้เขากินอาหาร
เพื่อ ครับ ครับ
ครับ
พอพ่นลงไปแล้วเนี่ยกี่วันพ่อสังเกตเห็นอาการของมันเป็นยังไงพ่อเล่าให้ฟังหน่อยครับ
พอต้นมันโทรมพ่อก็เลย
ครับ
ฉีดเคลียร์ลงไปเนี่ยนะ
อือฮึ
พอหลังจากนั้นเนี่ย 2 วันนะฮะใบมันจะสดชื่นขึ้นให้เราเห็นเลยชัดเจนเลยครับ
ครับ เห็นชัดเจนเลย ครับ
แสดงว่ามันถูก
อ่าฮะ
ได้ว่าที่เราใช้เคลียร์อยู่
ครับ รากก็ขนอาหาร
อันนี้ผมไม่ทราบว่ามองไม่เห็น
ขึ้นไป <laughs> ครับ
แต่ว่า
เห็น
ดูใบใบแล้วมาใบมันสดชื่นขึ้นนะอาจารย์
ใบ ครับครับ
ก็ทุกอย่างเนี่ย
มีสีเขียวค้ำดำมันใสให้เห็นเลย
ครับครับ
ครับพ่อ
คนเขามาดูเยอะเพราะว่าใครก็มาจากดูว่าเอ๊ะทุเรียนทำไมออกดอกเยอะ
ครับ
ยาอาจารย์ครับ ฉีดดอก ฉีดต้นฉีดพื้น ออกซะจนบ่หวาดบ่ไหวแล้วเอาบ่ไหวเลย
อ๋อ มีหลายคนใช่ไหมฮะเขามาดูเป็น
ครับ ครับไผ
แนวทาง
แถวนี้เขามาดูขี่รถเขามาดูเลยไผเขาก็ว่าเอ๊ะลุงทำไม ดอกเลี้ยนคือออกดี ยาอาจารย์ครับมีแต่ยาอาจารย์หมดบ่ได้เอายาอย่างอื่น
ครับทั้งหมดนี้นะครับไม่ใช่การสร้างกระแสแต่อย่างใด
ครับครับ
นะครับแต่มันเป็นเรื่องจริงเรื่องจริงก็คือว่าพี่น้องชาวสวนทุกสวนก็ต้องการอยากจะเห็นต้นทุเรียนของตัวเองออกมาเป็นดอกอย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ติดลูกติดผล
ครับครับ ครับ
ซึ่งการติดลูกติดผลนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆติดตามสวนของคุณพ่อต่อไปเป็นระยะระยะว่าเราพูดจริงทำจริงและทำตามความรู้ที่เรามีเราเข้าใจความต้องการของทุเรียนนะครับว่าช่วงนี้เขาต้องการธาตุอาหารอย่างไร
ครับ
วิธีการไหนที่เราให้อาหารเขาแล้วเขาจะกินอาหารไม่ได้เรารู้เราจะแก้ยังไง ผลเขาจึงออกมาแบบนี้แต่พี่น้องส่วนใหญ่นะที่ทำทุเรียนแล้วยังไม่ประสบผลสำเร็จนั้นอาจจะหลายปัจจัยทั้งทุนเอ่ยนะครับอาจจะมีอย่างจำกัดหรือ ระเบียบวินัยในการฉีดในการพ่น
ครับครับครับ
นะฮะ อาจจะยืดเยื้อไปอย่างนี้นะครับซึ่ง
ดินฟ้าอากาศด้วยครับ
ดินฟ้าอากาศด้วยพอดินฟ้าอากาศมาเราก็รู้วิธีการจัดการกับมันใช่ไหมพ่อที่ผ่านมา
ครับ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 
ว่าเราจะแก้ไขยังไงนะเมื่อฝนมานะครับมาพ่นไนโตรเจนให้เราเราควรจะแก้ไขอย่างไรซึ่งผมก็พาพ่อมานะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับ การทำสวนนี้ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับเพราะเราจะต้องสูญเสียทั้งเงิน ทั้งเวลาแต่ถ้ามันจะเสียทั้งเงินทั้งเวลาก็ตามขอให้เขาได้ติดดอกออกผลให้พี่น้องได้นำไปขายสู่ตลาดแล้วนำเงินกลับเข้ามาก็ถือว่า เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านไหนไม่ได้เดินตามหลักการและเหตุผล หรือติดตามกูรูท่านอื่นๆแล้วก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ติดต่อทาง LINE แอดไลน์ผมมานะครับตามรายละเอียดที่ผมขึ้นให้ ผมยินดีที่จะพาพี่น้อง ฝ่าวิกฤตในแต่ละวิกฤตนั้นนะฮะไปให้ได้พาความสำเร็จมาสู่ท่านให้ได้ท่านครับอย่าให้ ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองมาบังทิศทางต้นทุเรียนมาชักนำต้นทุเรียนให้เดินทางผิดไปเลยนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีเงินทองก็หายากขึ้นนะครับ ผมยินดีที่จะยืนอยู่เคียงข้างเพื่อนๆตอบตลอดไปนะครับ ถ้าคิดว่าผมสามารถที่จะนำทางเพื่อนๆได้ ก็อย่าลืมทักทายกันมาแล้วกัน วันนี้ผมกับคุณพ่อก็ต้องลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนในคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคุณพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ